สวัสดีค่ะ ฝึกทุกวันค่ะ แต่ความท้าทายมากมายเหลือเกินค่ะ เพราะเป็นแม่ค้าเจอลูกค้ามาหลายรูปแบบ บางครั้งก็หลุดไปเหมือนกันค่ะครู ในท่านที่ทำการค้าขายนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาระดับพลังงานให้อยู่ในระดับสูง เพราะว่าตัวเราเนี่ยกำลังทำงานร่วมกันกับเงิน โดยตรง แตกต่างกันกับตัวครูนะตอนที่เป็นสาวออฟฟิศ งานที่ครูทำโดยตรงก็คือหน้าที่รับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายนั่นคือโดยตรง ส่วนเงินก็คือเป็นสิ่งรองลงมา คือไม่ได้สัมผัสกับพลังงานของเงินโดยตรง แต่ท่านที่ทำงานค้าขายเนี่ยเป็นอาชีพที่สัมผัสกับพลังงานของเงินโดยตรง เราจึงจำเป็นจะต้องรักษาระดับพลังงานให้อยู่ในระดับสูง เงินเป็นพลังงานที่อยู่ในระดับสูง เป็นความรักความสุขความสนุกความเบิกบาน ความเบาสบาย เขาจะลอยๆอยู่เบื้องบน ไม่ได้อยู่ไหนไกล ถ้าเราปรับคลื่นความถี่ของตัวเราเองขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ให้อยู่ในระดับเดียวกับเงิน เงินจะพุ่งเข้ามาหาเรา ท่านที่ทำค้าขายจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาสภาวะอารมณ์ของเราให้อยู่ในระดับสูงๆเข้าไว้ ง่ายๆ คือมีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆ ครั้งที่ออกไปร้าน ทุกๆ ครั้งที่ได้ขายของมีความสุขที่สุดในสายอาชีพของตัวเอง แต่แน่นอนว่าในแต่ละวันนั้นเราเจอผู้คนเยอะ ลูกค้าเราก็มีหลากหลาย หลากหลายรูปแบบ มีบ้างบางครั้งที่เราได้รับพลังงานที่ลบๆจากลูกค้ามา อาจจะผ่านสายตาหรือผ่านคำพูด รู้ไว้เถอะว่าสิ่งนี้ไม่ได้มาจากไหน กฎแรงดึงดูดเที่ยงตรง มีอะไรบางอย่างลึกๆในระบบจิตของเรา เกี่ยวข้องกับลูกค้า ประเภทที่ไม่ค่อยให้การสนับสนุนเรามากนัก มีอยู่ลึกๆ สิ่งที่อยู่ลึกๆ ก็เลยฉายเป็นภาพให้เราได้เห็นอยู่ในปัจจุบัน เราได้เจอลูกค้าประเภทนี้ เพราะความคิดลึกๆที่อยู่ในใจของเรา เกิดเป็นการดึงดูดให้เราได้พบเจอก็เท่านั้นเอง ณ วันนี้ได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดแล้ว เริ่มคิดใหม่ทำใหม่ แท้จริงแล้วเราสามารถเลือกลูกค้าได้ เราสามารถเลือกผู้คนดีๆ ที่เราปรารถนาที่จะพบเจอในแต่ละวันได้ เราสามารถเลือกยอดการขายที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับตัวเราในแต่ละวันได้ เราเลือกได้ด้วยความคิด ท่านที่ทำอาชีพค้าขายหนึ่งก็คือเริ่มปรับสภาวะอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในระดับสูงๆเข้าไว้ สิ่งใดใครก็ตามที่ทำให้เรามีความสุขไปอยู่กับสิ่งนั้นไปอยู่กับคนคนนั้น พลังงานของเขาจะแผ่มาถึงเราเอง อย่างที่สองก็คือฝึกคิดถึงฉากการขาย ฝึกคิดถึงผู้คนดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นกับงานขายของเรา ฝึกคิดถึงลูกค้าดีๆ ลูกค้าเข้ามายิ้มแย้มแจ่มใส ซื้อของเราได้แบบง่ายดายสบายๆ เป็นต้น ฝึกพูด SelfTalk ร้านของฉันขายดี ร้านของฉันขายได้ ร้านของฉันขายหมดทุกวัน ฉันพบเจอแต่ลูกค้าดีๆ ผู้คนดีๆ ที่ให้การสนับสนุนฉัน ฉันพบเจอแต่ลูกค้าดีๆ ที่ซื้อของของฉันได้แบบง่ายดายสบายๆ ร้านของฉันเป็นที่บอกต่อปากต่อปาก ร้านของฉันชาวไทยและต่างชาติเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างล้นหลาม อย่างล้นเหลือในทุกๆวัน ขายดิบขายดีในทุกๆวัน เป็นต้นมันที่จะพูดแบบนี้กับตัวเองคำพูดมาจากความคิดเราคิดเราจึงพูดในความคิดมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายท้ายที่สุดแล้วความคิดนี้แหละคำพูดนี้แหละจะกลายเป็นจริงเพราะเรากำลังส่งพลังงานอันมหาศาลขึ้นไปด้วยความคิดใหม่รูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะฉะนั้นในท่านที่เจอลูกค้าที่ไม่ค่อยจะดีมากนะเป็นลูกค้าที่รู้สึกแล้วบั่นทอนจิตใจเราเหลือเกินอะไรเงี้ยไม่ต้องไปโกรธลูกค้านะคะลูกค้าเข้ามาเพื่อให้เราเห็นต่อความคิดของเราที่ยังตกค้างอยู่ในอดีตก็เท่านั้นเองตอนนี้ดีแล้วแหละที่ความคิดนั้นเกิดขึ้นสักทีตอนนี้รู้แล้วว่าไม่ชอบก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนที่ไหนเปลี่ยนที่ความคิดณปัจจุบันนี้เลยค่ะไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนที่ไหนเลยเปลี่ยนที่ตัวเราเมื่อเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆท้ายที่สุดแล้วเราจะได้เห็นลูกค้าที่ดียอดขายที่ดีพลังงานดีๆเกิดขึ้นในร้านของเราเพราะฉะนั้นท่านที่ทำการค้าขายนำสิ่งนี้ไปปรับใช้กับตัวเองนะคะเริ่มใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดยอดขายดึงดูดผู้คนดีๆเสียตั้งแต่วันนี้นะคะ